ไฟไหม้ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้ พี่น้องดู ดูมัน เหมือนมีไฟไหม้เข้ามาในดงนี้นะพี่น้อง ดูดิ ดำเป็นเนียงหมดเลยนะพี่น้อง เนี่ยกระป๋องครึ่ง <laughs> ภาษานักนั่นเขาเรียกกระป๋องครึ่งนี่ป๋องครึ่งนะพี่น้อง แต่เห็นพี่ๆเขาบอกสองป๋องสองผมป๋องครึ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ก็ฤทธิ์กับไอ้เหลืองมันเลยเนี่ยพี่น้อง เหมือนไฟไหม้เลยนะพี่น้องนะดำยังเป็นทานนะเดี๋ยวพี่น้องจะบอกให้ดูเฉพาะ เป็นทุกที่เลยนะพี่น้อง มันเหมือนเกิด ไฟไหม้ในนี้นะพี่น้อง นี่สูงขนาด <laughs> สูงขนาดหน้าอก นี่ ไฟไหม้เลยนะพี่น้องไฟไหม้เรียบหมดเลย ลองดูดิเนี่ย ทำไมผมถึงฉีดเป็นวงวงเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาขี้แกบ กับ ขี้วัว โรยที่โคนมันให้รอบ แล้วทำไมกรงกลางเนี่ยเว้นเอาไว้ กรงกลางผมเว้นเอาไว้นะพี่น้องเพราะว่า <coughs> ถ้าหากเราเอากรงกลางไปด้วย เดี๋ยวพอหน้าแล้ง ตรงนี้มันรับแดดมากมันไม่มีหญ้าปุ๊บ แผ่นดินมันจะเสียที่เขาเรียกว่าฉีดยาพวกนี้แล้วแผ่นดินมันเสียที่จริงมัน เราไปเอาหญ้าพวกนี้ให้มันตายไปด้วยนะพี่น้อง หญ้าในร่องมันเนี่ยให้มันตายไปด้วย ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องให้มันตายก็ได้ เอามันไปไว้เก็บความชื้นแล้วก็ บังแดด เราเอาเฉพาะโคนมันอย่างเดียวพี่น้องเนี่ยที่รอยไฟไหม้อยู่เนี่ย เอาโคนมันเนี่ย เพื่อเปิดตรงเนี้ย เพื่อให้เราง่ายเดี๋ยวเราก็เอา ขี้แกบมาลงขี้วัวมาลงโคนมันเนี่ย โคนมันเนี่ย ไปเนี่ยรอบไปเนี่ย มันก็จะได้ให้ความชุ่มชื้น เราถึงเอาเฉพาะวงมันนี่ไงพี่น้องวงมันตรงเนี้ย พวกนี้ผมก็เว้นไว้ตรงกลางเนี่ยผมเว้นเอาไว้เพราะว่า เดี๋ยวมันตายของมันเองแหละพี่น้องมันถึงอายุของมันมันก็แก่ออกดอกแล้วมันก็ตายเดี๋ยวหน้าแล้งมันจะตาย แต่ว่ามันจะไม่เละไม่เน่าไม่เน่าไม่เปื่อยมัน จะแห้งเป็นกอไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะคุมเก็บความร้อนไว้ ทำให้ต้นไม้เราเนี่ย รดน้ำเฉพาะโคนมันก็จะ ไม่เขาเรียกอะไรความร้อนมันจะไม่สะสมมาหา เพราะว่าหญ้าที่เราเหลือไว้ตรงกลางร่องเนี่ยมันช่วยซับ ความร้อนไว้ เนี่ยพี่น้องใช้ได้ โอเคเลยนะพี่น้อง พืชประธานไม่มีปัญหาเลยนะ พืชประธานเนี่ยอย่างหนอมันเนี่ย หนอมันอะไรเนี่ย โดนบ้างลายบ้างนะก็มีลายบ้างเนี่ย ลายเป็นจุดๆ ที่ละอองมันโดนนะ แต่ว่ามันไม่ลามนะ มันไม่ลาม มันไม่เหมือนไกลโฟเซต ถ้าไกลโฟเซตมันโดนปุ๊บมันลามเลย อันนี้มันโกลูโฟซิเนต ก็โอเคอะถ้าเราเอามาทำจับขอบใช้ไอ้นี่ดีกว่าพี่น้องใช้ดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> ถ้าพี่น้อง จะเก็บตรงกลางก็ จะเอาไกลโฟเซตก็ได้นะเอาไกลโฟเซตลงก็ได้ ไกลโฟเซตลง แต่ถ้าเอาขอบมันเนี่ยเราเอาโกลูโฟซิเนตมาลงก่อน เพื่อ รักษา พืชประธานไว้ก่อนเอาแบบนี้เลยนะพี่น้องเอาแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นตัวทดสอบ ให้พี่น้องได้ดูก่อนเลย ว่าโอเคไม่โอเคหรือว่ามันยังไง ผมเนี่ยเป็นตัวทดสอบนะ ตัวทดสอบให้ดูว่าเนี่ยมันได้ขนาดนี้พี่น้องว่า แจ่มไม่แจ่มแล้วพี่น้องคิดดูดิอันนี้มันต่ำๆเนี่ยเราก็ต้องระวังมันหน่อยนึง แต่ว่ามันไม่ลามก็โอเคอ่ะพี่น้องเนี่ยไหม้หมดเนี่ยโอเคแล้ว วันนี้ผมเล่นฝั่งนี้นาไปแล้วนะเสร็จไปแล้ว จะดูดีก็ ประมาณวันศุกร์เดี๋ยววันศุกร์ผมอัพมาให้ดูเนี่ยรอยไฟมันไหม้ลามไปเนี่ยพี่น้องดูดิยาวจิตไปเนี่ยไฟไหม้หมดเลย เอาแบบนี้ผมทดลองให้แล้วนะพี่น้องนะ